คนทุกคนต้องการให้สังคมตระหนักในคุณค่าของตัวเอง และอยู่อย่างมีความหมาย คนพิการก็เช่นกัน เขาต้องการความเข้าใจมากกว่าความเห็นใจ ซึ่งผู้พิการหลายคนกำลังได้รับโอกาสนั้นแล้ว รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เล็งเห็นถึงความสำคัญของคนพิการ และปรารถนาที่จะเห็นคนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดี กระทรวงแรงงานและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จึงได้ร่วมมือกันในทุกวิถีทางที่จะดำเนินการให้บรรลุผลตามนโยบายดังกล่าว หนึ่งในกิจกรรมสำคัญที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ คือการส่งเสริมให้มีการจ้างงานคนพิการในมิติใหม่ตามแนวทางประชารัฐ จากการสำรวจพบว่าที่ผ่านมาการจ้างงานคนพิการยังไม่กว้างขวาง ต่างอยู่ไกลกันเหมือนอยู่กันคนละฟากฟ้า กล่าวคือผู้พิการส่วนใหญ่อยู่ที่ภาคอีสานและภาคเหนือ ขณะที่สถานประกอบการซึ่งเป็นแหล่งจ้างงานขนาดใหญ่อยู่ที่ภาคกลางและภาคตะวันออก กระทรวงแรงงานจึงลดอุปสรรคดังกล่าวด้วยการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ โดยให้นายจ้างสามารถจ้างคนพิการทำงานอื่นที่ไม่ใช่กิจการของตนได้ เช่น การจ้างให้ไปช่วยองค์กรภาคเอกชน หน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานเพื่อสังคมที่อยู่ในชุมชนของผู้พิการเอง ซึ่งถือเป็นมิติใหม่ของการจ้างงานคนพิการตามแนวทางประชารัฐ ปัจจุบัน โดยความร่วมมือขององค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่ให้มีการจ้างงานคนพิการในลักษณะเช่นนี้แล้ว 7,000 คน ทั้งในเมืองและท้องที่ชนบทห่างไกล ด้วยการดำเนินการในมิติใหม่ตามแนวทางประชารัฐเช่นนี้ คนพิการจึงสามารถเข้าถึงการจ้างงานมากขึ้น ทำให้มีโอกาสแสดงศักยภาพ เปลี่ยนจากภาระมาเป็นพลังของสังคม
วันนี้เขาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือครอบครัวนะคะ ก็มีความยั่งยืน ถ้าโครงการนี้อยู่ตลอดนะคะ ก็เป็นความยั่งยืนให้กับน้องๆทุกคน แล้วน้องเขาก็ได้พัฒนาตัวเองนะคะ อยากจะให้เขารู้สึกว่าเราช่วยเขาเนี่ยเขาตอบแทนด้วยการทำงาน วันนี้พวกเราช่วยกันเปิดพื้นที่ให้เขาทำงาน ก็ต้องขอบคุณมากๆ
ในขณะที่นายจ้างหรือผู้ประกอบการนอกจากจะมีทางเลือกมากขึ้น ยังถือเป็นการร่วมมือกับรัฐ ยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่แรงงานคนพิการอีกด้วย
ผมอยากขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้โอกาสผม ได้มี งานทำได้มีเงินช่วยเหลือครอบครัว ให้ชีวิตผมดีขึ้นผมขอขอบคุณมากๆเลยครับ
วันนี้ยังมีคนพิการที่พร้อมจะทำงานและรอการจ้างงานอยู่ในชนบทอีกจำนวนมาก จึงขอเชิญชวนนายจ้างและสถานประกอบการมามีส่วนร่วมในการจ้างงานคนพิการในมิติใหม่ตามแนวทางประชารัฐโดยทั่วกัน